วันนั้นซื้อจากเซ็นทรัลมากินที่บ้านอร่อยมาก อืม ไปเอาน้ำก่อน ไปค่ะ อืม มาไลฟ์ตอนดึกด้วยนะคะเดี๋ยวดูก่อนค่ะเดี๋ยวกินข้าวเสร็จก็จะลงแป๊บนึงเพราะว่าจะโพสต์รูปที่ไปถ่ายกำแพงมา เดี๋ยวกินข้าวก่อนเดี๋ยวจะลงสักช่วงนึงก่อนแล้วเดี๋ยวดึกๆค่อยมาใหม่ถ้าว่างนะคะ ถ้าว่างนะ แวะซื้อไง แวะซื้อไง แวะซื้อวันนั้นนะที่ซื้อของตักบาตรไง ที่ตรง โลตัสบ้านบึง แล้วก็เลยแบบ บอกน้ำฝนว่าน้ำฝนเดี๋ยวก่อนพี่จะซื้อมาม่าครับไปไว้กินเอง ก็เลย เพราะว่านานๆกินทีชอบ เวลาหิวแล้วมันไม่มีอะไรกินขี้เกียจขับรถไปเซเว่น มันต้องขับรถไปเซเว่น ต้องเข้าไปที่ตัวอำเภอขี้เกียจ ขี้เกียจขับรถ สั่งแล้วน้ำพริกอร่อย วิ หิวเลยครับพี่แพรมากินด้วยกันค่ะ ควิก อ้าวไวๆเหรอ ขอโทษค่ะบอกยี่ห้อผิดไวๆเหรอเป็นอ๋อไวไว ไวไวค่ะไวไวควิกต้มโค้งโทษที ไวไว อาหารที่อร่อยคืออาหารที่เราอยากกินค่ะทุกคน อาหารที่เราไม่อยากกินต่อให้มันดูอร่อยสำหรับคนอื่นมันก็ไม่อร่อยสำหรับเรา อันนี้เหมือนเราหิวไง ไม่เดี๋ยววันวันที่ ไม่สามสิบเอ็ดก็วันที่หนึ่งดิฉันจะไปสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติจะไปยื่นหนังสือ ยื่นหนังสือร้องเรียน และกำลังให้ทนายดูว่ามันเข้าข้อกฎหมายไหมที่นางแบบพูดว่าดิฉันแบบรับเงินงานรับเงินมาจากคริสเตียนอะไร มันเลอะเทอะมากเลยนะเอาไว้ไม่ได้หรอก ถ้าอยากพูดแบบนี้ออกต้องออกมาเป็นฆราวาสเป็นพระพูดจาส่งเดชนี้ไม่ได้ ปล่อยไว้ไม่ได้ค่ะเลอะเทอะแบบนี้ เลอะเทอะเปิดเปื้อน เสียหาย ภาพลักษณ์เสียหายหมด ปิดโลโก้ด้วยเอาทำไมอ่ะ ทำไมอ่ะ นี่ก็จะสึกแล้วเบื่อวงการสงฆ์ถ้าท่านอยู่ได้อยู่ไปเถอะท่าน หาวัดที่สงบอยู่นะ ถ้ายังแบบอยากเป็นพระอยู่ ยกเว้นว่าเออไม่สบายใจจริงๆอยากเป็นฆราวาสก็นิมนต์สึก แต่ถ้ามันมีลู่มีทางได้ย้ายวัดไปอยู่ในที่ที่สงบอะไรเงี้ยไม่ต้องวุ่นวายเรื่อง <coughs> การเมืองคณะสงฆ์ก็นิมนต์อยู่ต่อไปเถอะ เป็นฆราวาสเหนื่อยนะ แต่สนุก แต่สนุกนะสำหรับดิฉันสนุก เหมือนเราเป็นคนมีไอเดีย เพศฆราวาสมัน support มัน support เรา เราเป็นคนแบบมีไอเดียชอบคิดชอบทำอันนู้นอันนี้ชอบลองชอบสนุก แต่เป็นพระมันไม่เหมาะใช่ไหมเป็นพระมันก็ตัวมุ่งเป็นเรื่องการปฏิบัติธรรมเรื่องของการละสละ กิเลสอะไรนู่นนี่นั่นแต่ดิฉันรู้สึกว่าดิฉันยังเป็นคนสนุกอยู่ ดิฉันเป็นคนสนุกกับการ เรียนรู้สนุกกับการแบบอยากทำนู่นทำนี่มีไอเดียในหัวเยอะอยากทดอยากลอง ซึ่งเป็นฆราวาสมันแบบมันได้ใช้ศักยภาพตัวเองเต็มที่ อืม ชื่นชมคุณแพรรี่นะคะขอบคุณดรหนึ่งค่ะโอ้ยน้ำลายไหลเลย มาม่าใส่กุ้งแห้ง ใช่ค่ะอืม ถ้ายังเรายังอยากทำนู่นทำนี่อยู่อ่ะ สึกมาเป็นฆราวาสดีกว่าค่ะ ใช้ชีวิตให้มันคุ้มก่อนแล้วก็ถ้าวันหนึ่งมันมีอะไรที่ทำให้เรารู้สึกว่าเราปรงได้จริงๆแล้วเรารู้สึกว่าอยากหยุดละชีวิตเราอยากมุ่งสู่ความสงบอย่างเดียวแล้วกลับไปบวชใหม่ก็ยังไม่สายค่ะมันไม่ได้มีข้อห้าม นี่มีข้อห้ามนะ